อ่ะ
ไปพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะหลังจากที่พวกเรานะครับทานข้าวเสร็จนะฮะเราก็ไม่รอช้านะครับ วันนี้บรรยากาศเป็นใจนะฮะอากาศครึ้มเหมือนพายุจะเข้านะครับพี่น้อง
เอาอุปกรณ์
อ่ะอุปกรณ์ของพวกเรานะฮะนี่ครับ
เอาตะกร้าใหญ่เลยกับเสียมกับมีดไป
ตะกร้าเสียม มีดนะเราก็จะไป เข้าป่าหาหน่อไม้โอ้
เพราะว่าไอในหม้อเราหมดนะพี่น้อง มาต้มไว้
โอ้มีคนขุดเอ้นี่เนาะ
ฮานะนอนนั่นนะ
หน่อนี่
หน่อสูงก็เอา ไม่ต้องขุดเอาลึกพ่อ มาซ่อมอยู่บ้านก็ได้
นี่ครับพี่น้อง
ไม่ต้องขุดเอาลึกขนาดนั้น
ว้า หน่อไม้ไร่
นะข้างในน่ะนะหักเอาไหมมันยาวแล้วนะ ไม่เห็นหน่อไม้บ่
โอ้ยนอนต่ำๆนะ
นี่นี่หน่อต่ำนี่
นี่
ไม่เห็นหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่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 
อืมอืม
นี่แล้วก็หักเอาหน่อยเด้อนี่ตัวนี้นี่
อืม
แล้วก็มากับสมุน สามตัว ก็มี ไอ้เจ้าการ เจ้าปุ่งแห ไอ้ล่อน เอา
หาไหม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 หาหนูไหม
หน่อไม้ที่หม้อหมดเราก็ต้องมาหานะพี่น้องนะ เอาไปต้ม ไว้ กินกับป่น
อะไรหูกระต่ายนะ
ถ้า โอ้มันหมดยุคหูกระต่าย มันต้องไปขุด
ไม่หัก
นะหักเอาแม่ตัวนั้นน่ะออกมาทำไมน่ะน่ะ
ไหน
อ๋อพอไปไม่เห็นหน่อไม้
ไหนนี่นะ
อืม
โอ้มันสูง
เออเอาแค่นั้นแหละ น่ะอีกหน่อหนึ่งน่ะ
นี่นะ
น่ะพ่อน่ะจะไม่เห็นบ่หน่อไม้น่ะ ฮะน่ะมองเข้าไปข้างในดู
อืม
โอ้ยมากับคนไม่มีตาพี่น้องเอ้ย ค่อยเริ่มสูญ
ใช่ เริ่มศูนย์
อืม
มาศูนย์
ไม่มีตาเคยหาหน่อไม้นะ
โอ้เกือบตามตา
นี่ ก็พูดว่าไม่เห็น นี่ไม่เห็นอีกแล้วบ่นี่
โอ้
ไม่เห็นอีกแล้วบอก
ด้วงมันนี่
อืมนี่ไม่เห็นอีกแล้วบ่เนี่ย
ด้วงมัน
มีไหม
อืม
มันออกแล้วอืม
มันออกแล้ว
อย่าหักเอายาว มันรกบ้านเออนะ ไป
นี่พี่น้อง เอฟ ซี การหาอยู่หากินนี่ แป๊บเดียวนะครับทุกท่าน
ไป มันยุงหลาย พูดเยอะไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย อือ
ไปไปไปหาหนูไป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 
สมุนก็หาอะไรก็ยังไม่เป็นนะเพราะว่ามัน ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
นี่พ่อจะได้แบบนี้
โอ้แบบไหนก็เอาเนาะพี่น้องนั่น แม่ไม่ได้สนเลย อืมเอา นะข้างบนนะ นี่เด้อนี่ นี่นี่ แล้วก็นี่ขาวขาว
อืม
โอ้ แค่กอนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงว่าเบาปุ้ยไม่ค่อยมาหานะตรงนี้
อืม
อย่าเอาหลายมันสั้นนะมันไม่แซ่บ มันหัวสุน
อืม หน่อไม้พี่น้อง เอฟ ซี จะไปยากอะไรหน่อไม้
อืม
จะไปยากอะไร
มันลื่นเลยเนาะตรงนี้
นี่หน่อไม้ จะไปยากอะไร เยอะแยะมากมาย พี่น้อง
หักรู้ที่ด้วงไหมนี่ มันยาวเนี่ย
ไหน
ทางขวามือพี่
เออ
นี่
ต้องเอาอยู่ หน่อไม้ เออ หาขายด้วยเนาะ
โอ้มันไม่มีคนซื้อ นี่ก็มาสับอะไรนี่
ไม้ เอาไม่สูง
หักดูซิมีด้วงไหม
ไม่มี
อืม ไปกอใหม่ ตรงนี้จะมีสามสี่กอนะพี่น้องนะ ก็ใกล้จะเต็มตะกร้า
อืม
ตะกร้าลุงนิดหาเห็ดนะอันนี้ วันนี้เราเอามาหาหน่อไม้ กอนั่นแหละ แม่เคยมาหานะสี่ห้ากอก็พอ นะทางข้างบนนะพ่อนะ หน่อใหญ่ๆพอ
โอ้อยู่ข้างบนเนาะ
อืม บ่าวปุ้ยกับเมียบ่าวปุ้ยนะมาหาบ่อยเนาะเขาว่าเขามากรีดยางเออเออ แล้วก็เอาไปต้มแบบ อ่อนๆไปเลยเนาะพ่อเนาะ นี่
หักเลย
นี่ หักไม่ได้ นะ
อืม นี่พี่น้อง เชียบ
นอนั้นเนี่ยจองนอนะ
สวยๆ เชียบ
โอ้ยบังกล้องเนาะพี่น้องเนาะ
สวยๆ
อ่ะ เป็นตะแข็งแค่นั้น เจ้าสาบเอาลึก
สวยๆ อืมไปไปลูกไป
ฮะ ไปฮะ
ไปหาไปหาไปหาเลย
หมดพ่อ ต้องลงข้างใต้พุ่นไป
ไปลงหลัง
เข้าป่ากันต่อพี่น้อง ไม่ไกลนะเดินมาประมาณยี่สิบเก้า มันข้ามฟากมา อย่าเอาเลยเด้อหนอต่ำๆมันนะเด้อเออเอาประมาณนั้นล่ะ โอ้แถวนี้น้ำพัดไปนี่แปลนเออตืดเลยเนาะพ่อ แม่มาหาหน่อไม้แถวนี้แหละ ไม่มีก่อนนี่ไม่ค่อยมีไม่ต้องเอามัน ไม่ต้องเอาเอาไว้ให้มันยาว
พ่อชอบแบบนี้มันขาว
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาก็ยังไปขุดเอาอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้เป็นอืดตืดเลย เดี๋ยวนี้มั้งอันนี้ แฟนเราปุ้ยเห็นอันนั้นนะเห็นงูนะ งูอะไรนะพ่อ งูสิงบ่ มันมืดเนาะไม่เห็นหอดหน่อไม้
ๆต้มด้วยเนาะ
ไม่อยากอะ
โอ้โน
เจ้าคือเห็นเลยเลย โอ้คนไม่เห็นหอดหน่อไม้ มันมืดไหม ไม่ต้องเอามันสั้นโพด
โอ้
มันต้มมันไม่อร่อย แถวนี้สงสัยยายจันหาบ่อยนะ มีตัดกิ่งไม้ด้วย
โอ้
พอมาเตอโอโออยู่ทางนั้น ส่วนเราก็มาทางนี้แต่ไม่เห็นหน่อไม้ ปีนี้ยังไม่มี หน่อไม้อัดถุงนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวปีนี้เราไปหาหน่อไม้มาอัดถุงนะ
อืม มีแต่ตาเต่าตาเลนมัน เออเออ ไม่ต้องสับมันเด้ออันนี้นะ มันเต็มหม้อหรอบอกว่าเขา เด็กๆก็วิ่ง
ไปหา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 
เออเออขาขาคือ <laughs> ขยังขยังไง
ทั้งย่านทั้งคา
หมาย่านเจ้าของ
โอ้เขามาหาบ่อย
เออยายจันมาหาบ่อย กับยายเจือ โอ้หากินใกล้ๆพี่น้องหน่อไม้
พอแล้วมั้ง
บ่ไปไป เออเออ พอมาต่อยออกทางโน้นแล้ว เราก็จะมาออกทางนี้ ลงหลุม
ซ้อมซ้อม
มีเด้ยุงหลายเมื่อซ้อมเฮินไป
มี ซ้อมนี่แหละ
มีมีมี เฮินเลยป๊าด เต็มตะกร้าเนาะพี่น้อง อ่ะไปกลับบ้านกัน กลับบ้านพี่น้อง
อ๋อยางเนาะ ยางแบบปุ้ย
กี่มีดนะเนี่ย
สองมีด
สองมีด
แข็งเด็กๆอยู่เนาะ
เต็มถ้วย หนึ่งถ้วยแล้ว
นี่เล็กๆที่เข็ม
คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ